ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟิลโฟเดนของแท้ ผีโดนทุบสถิติ ห้า ประเด็นแมนยูบุกแพ้แมนซิตี้ราบคาบ เป็นไปตามความคาดหมายเมื่อแมนยูไนเต็ดปราชัยในเกมดาร์บี้แมตช์พรีเมียร์ลีกอีกตามเคย จากการบุกไปโดนแมนซิตี้ทีมคู่ปรับร่วมเมืองไล่ทุบ สามต่อหนึ่ง ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคม แม้ว่าผีแดงจะออกสตาร์ทได้อย่างน่าฮือฮาด้วยการได้ประตูนำเร็วตั้งแต่หัววันจากฝีเกือกของมาร์คัส แรชฟอร์ด แต่ฟิลโฟเดนระเบิดฟอร์มจัดจ้านตาบันสองตุงให้เจ้าถิ่นแซงนำก่อน ที่แชมป์เก่าจะกำชัยไปอย่างเด็ดขาด จากประตูตอกฝาลงในช่วงทดเวลาของเออร์ลิงฮาแลนด์ หนึ่ง เรือส่งแข้งตัวจริงคืนโผ แมนซิตี้ระดมขุนพลตัวหลักกลับมาลงสนามรวม ห้า รายเมื่อเทียบจากไลน์อัพนัดล่าสุดที่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาบุกไปถล่มลูตันขาดลอย หกต่อสอง ในเกม เอฟ เอ คัพรอบ ห้า ในจำนวนนี้ประกอบไปด้วยเอเดซอน รูเบนดิอาส เชลมี่ โดกู โรดี้ และฟิลโฟเดน ที่ถูกจับให้นั่งข้างสนามในเกมถ้วยน็อกเอาท์ พร้อมกันนี้เจ้าบ้านยังได้ยอสโก กวาดิโอที่หายเจ็บข้อเท้ากลับมาเป็นตัวสำรองเพิ่มอีกราย ขณะที่เควินเดอบรอยน์ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ สองร้อยห้าสิบ สอง ผีพึ่งเจ้าหนูไมนู และคุณน้าอีแวนส์ แมนยูไนเต็ดซึ่งยังขาดนักเตะที่บาดเจ็บหลายรายปรับทัพสองตำแหน่งจากเกมบุกไปเขี่ยฟอเรสต์ตกรอบ ห้า ถ้วย เอฟ เอ คัพด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ เอริค เทน ฮาก กุนซือดัตหวนกลับมาใช้งานคอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งเป็นตัวจริง เช่นเดียวกับจอห์นนี่อีแวนส์ปลากระหลังวัยดึก และดรอปโซฟิอานอัมราบัตกับอันโตนี่ไปนั่งข้างสนาม ขณะเดียวกันบรูโน่ แฟร์นันด์ลงเล่นให้ปีศาจแดงเป็นนัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พอดี สาม เทนฮากยังเอาอยู่ เกมครึ่งแรกที่เอติฮัดสเตเดียมถูกตัดสินผลลัพธ์ด้วยการยิงลูกไกล ยี่สิบห้า หลาของมาร์คัส แรชฟอร์ดในนาทีที่ แปด ซึ่งทำให้ผีแดงบุกมานำเรือใบสีฟ้า หนึ่งต่อศูนย์ แน่นอนว่าแม้สถิติที่ปรากฏหลังบู๊กันครบ สี่สิบห้า นาทีแรก จะฟ้องว่าเจ้าบ้านเหนือกว่าเยอะทั้งการครองบอล เจ็ดสิบสี่ต่อยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และโอกาสยิง สิบแปด ครั้งเข้ากรอบแค่ สาม ครั้ง ขณะที่อาคันตุกะได้สองแค่ สอง ครั้งและเข้ากรอบครั้งเดียวแต่ทีมของกุนซือดัตช่วยกันเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ทีมของกุนซือดัตช่วยกันเล่นเกมรับได้อย่างแข็งขัน และประคองตัวได้สำเร็จหลังมีโอกาสสับไกหนแรกของเกม และเป็นสกอร์ทันทีจากฝีเท้าของดาวยิงทีมชาติอังกฤษ นอกจากจะได้ลูกยิงที่เด็ดขาดของแรชฟอร์ดซึ่งเพิ่งโดนโจมตีในเรื่องภาษากายในสนามพาทีมออกนำแล้ว แมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ความเหนียวของอองเดโอนาน่าช่วยเอาไว้ได้เยอะโดยเฉพาะการเซฟ สาม จังหวะอันตรายของฟิลโฟเดน แถมนายทวันทีมชาติแคเมรูนยังเป็นจุดเริ่มต้นการสาดบอลยาวให้ทีมได้ประตูนำหน้าอีกด้วย ปฏิเสธไม่ได้ว่าทีมของเทนฮากเตรียมแผนเล่นเกมรับกันได้อย่างยอดเยี่ยม โดยนักเตะทุกคนสมควรได้รับคำชมอย่างยิ่ง แต่ขณะเดียวกันจะสังเกตได้ว่าเดอบรอยจอมทัพของแมนซิตี้ยังปั้นเกมไม่ออก ขณะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งเพิ่งยิงไป ห้า เม็ดในเกม เอฟ เอ คัพทิ้งขว้างโอกาสสอยตะข่ายแบบเห็นเห็นสองหน จึงทำให้สกอร์ในครึ่งแรกเป็นผีแดงที่นำหน้าก่อน และในเมื่อทีมเยือนงัดเอาเกมรับอย่างหนาออกมาใช้อย่างได้ผล เรือใบสีฟ้าจึงมีสถิติไม่สู้ดีเนื่องจากตลอดครึ่งแรกที่พวกเขาได้ส่องยิงมากถึง สิบแปด ครั้ง เป็นจำนวนครั้งที่มากที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกของกวาร์ดิโอลาที่ทีมของเขาไม่อาจเบิกสกอร์ฝ่ายตรงข้ามได้ สี่ ปีทองของโฟเดนแม้ตลอดครึ่งแรกโฟเดนไม่อาจพังประตูแมนเต็ดได้ทั้งทั้งที่มีโอกาสส่องยิงหนึ่งหนึ่งสามหน เนื่องจากโอนาน่าระเบิดฟอร์มเซฟได้เรียบวุฒแต่ในนาทีที่ ห้าสิบหก แฟนเจ้าบ้านก็ได้แผดเสียงเฮกันดังลั่น เมื่อดาวเตะทีมชาติอังกฤษแผงฤทธิ์ตีเสมอให้ทีมได้สำเร็จจากจังหวะส่องไกลเช่นกันที่คราวนี้นายทวารผีแดงหมดสิทธิ์เซฟอย่างแท้จริง เท่านั้นไม่พอก่อนหมดเวลา สิบ นาทีโฟเดนยังยิงอีกเม็ดพาทีมแซงนำได้ด้วยและทำให้เขาคลำเป้าได้ในซีซั่นนี้เพิ่มเป็น สิบแปด ประตูแล้วในทุกรายการ ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขาเหนือกว่าซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เขาสอยตะข่ายได้มากที่สุด สิบหก ประตู ไม่เพียงเท่านั้นโฟเดนยังถนัดซัดประตูทีมร่วมเมืองอย่างยิ่งอีกด้วย เนื่องจากถึงตอนนี้เขากระซวกตะข่ายแมนเต็ดเพิ่มได้เป็น หก เม็ดแล้ว เท่ากับฮาแลนด์ที่มาซัดลูกปิดกล่องได้พอดี จากผลงานดังกล่าวทำให้เด็กปั้นของเรือใบสีฟ้ายิงประตูทีมร่วมเมืองในเกมพรีเมียร์ลีก สอง ประตูขึ้นไปได้ สอง ครั้ง ซึ่งเป็นคู่แข่งเพียงทีมเดียวที่เขาถือครองสถิติที่ว่านี้ได้ ด้านแมนยูไนเต็ดเสียสถิตินำคู่แข่งก่อนในครึ่งแรก และตกเป็นฝ่ายปราชัยจนได้ หลังจากพวกเขาไม่แพ้มานานถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัด หากเป็นฝ่ายนำหน้าฝ่ายตรงข้ามก่อนในช่วงครึ่งแรกของเกมพรีเมียร์ลีก ชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เสมอ ยี่สิบโดยเกมสุดท้ายที่พวกเขานำก่อนในครึ่งแรกแล้วแพ้เป็นแมตช์บู๊กับเลสเตอร์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันสิบสี่ และที่แน่ๆซีซั่นนี้ผีแดงแพ้เกมลีกมากถึง สิบเอ็ด นัดแล้วจาก ยี่สิบเจ็ด นัด มากกว่าซีซั่นก่อน สอง นัด และมีแค่ สอง ซีซั่นในพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาแพ้ สิบสอง นัด ซึ่งปรากฏว่าผู้จัดการทีมโดนไล่ออกทั้งคู่ สำหรับสถิติหลังจบเกม เก้าสิบ นาทีเรือใบสีฟ้าครองบอลเหนือกว่า เจ็ดสิบสี่ต่อยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และได้ส่องยิง ยี่สิบเจ็ด ครั้งเข้ากรอบ แปด ครั้ง ขณะที่เรดเดวิลหยุดสถิติได้ยิง สอง ครั้งเข้ากรอบ หนึ่ง ครั้ง เหมือนในครึ่งแรกอันเป็นการบ่งบอกว่าตลอดทั้งครึ่งหลังพวกเขาต้องตั้งรับสถานเดียวจนโงหัวแทบไม่ขึ้น ห้า เกมตัดสินแชมป์หลังจากเผด็จศึกแมนเต็ดได้สำเร็จแม้จะตกเป็นรองก่อนส่งผลให้แมนซิตี้ยังรักษาโอกาสป้องกันแชมป์ได้ต่อไป เนื่องจากทีมของกวาร์ดิโอลายังตามหลังลิเวอร์พูลหนึ่งแต้มเช่นเดิม แถมทั้งคู่จะโคจรมาพะบู๊กันเองด้วยในเกมวันอาทิตย์หน้าที่แอนฟิลด์ ฉะนั้นแล้วเราอาจจะกล่าวได้เลยว่าเกมนี้เปรียบเสมือนเป็นการตัดสินแชมป์ซึ่งถือเป็นการเจอกันแบบถูกคู่ถูกเวลาอย่างยิ่ง และจะเป็นเกมที่คาดเดาผลลัพธ์ได้อย่างลำบาก เนื่องจากหลายเกมหลังที่ทั้งสองทีมเผชิญหน้ากันผลการแข่งขันสามารถออกได้ทุกหน้า อย่างไรก็ดีในฐานะทีมเจ้าบ้านหงแดงได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไม่ต้องสงสัย และพวกเขาไม่ค่อยเสียท่าให้เรือใบสีฟ้าในรังตัวเองจากสถิติที่ปรากฏ ซึ่งถือเป็นเกมยากที่กวาร์ดิโอลาจะต้องพยายามหาวิธีบุกไปกำชัยที่แอนฟิลด์ให้ได้ หากอยากพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกต่ออีกสมัย ในทางกลับกันเชื่อได้ว่านักเตะของเจอร์เก้นคล็อปไม่มีทางปล่อยให้ใครหน้าไหนออกจากสนาม พร้อมกับสามแต้มง่ายๆเด็ดขาด ต่อให้พวกเขาอาจขาดกำลังสำคัญบางราย แต่ดาวรุ่งพุ่งแรงทั้งหลายมีทีเด็ดมากพอที่จะพาทีมทะยานไปข้างหน้าได้ ยิ่งไปกว่านั้นหลายต่อหลายเกมที่ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นว่า พวกเขาพร้อมกำชัยได้เสมอต่อให้ล่วงเข้าสู่ช่วงทดเวลาก็ตาม อย่างนัดล่าสุดกับฟอเรสต์ ดาวินนูนเยสพังประตูให้ทีมเก็บสามแต้มสำคัญได้สำเร็จ แม้จะไม่ใช่วันที่เครื่องจักรสีแดงทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพก็เถอะ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่แมนซิตี้ไม่อาจประมาทได้อย่างเด็ดขาด โอนาน่าเซฟจนปวดมือ อัมราบัตฟอร์มอนาถตัดเกรดแข้งแมนยูแพ้แมนซิตี้ศึกพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องขอบคุณอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนที่มีส่วนสำคัญช่วยทีมไม่เสียประตูเยอะไปกว่านี้ หลังโชว์เซฟสำคัญหลายครั้งในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งต่อสามเมื่อวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมที่ผ่านมา โดยแมนนี้มาคัตแรชฟอร์ดโชว์พลังการยิงสุดคมให้ต้นสกัดขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกม แต่หลังจากนั้นทีมก็แทบไม่มีโอกาส แถมช่วงทดเจ็บโซฟิยานอัมราบัตยังช่วยสงเคราะห์ให้ผีแดงมีสกอร์แพ้คู่อริร่วมเมือง ยับเข้าไปอีก สิบเอ็ด ตัวจริงอองเดโอนาน่า แปด คะแนน มีจังหวะเซฟสำคัญหลายครั้งในเกมนี้ และยังมีส่วนกับประตูขึ้นนำจากการเปิดบอลยาวให้บรูโน่ก่อนจะไปจบที่แรชฟอร์ด แต่สามประตูที่เสียไปหมดปัญญาป้องกันจริงๆ จอห์นนี่อีแวน หก คะแนน ใช้พลังเยอะมากในการหยุดพายุเกมบุกของแมนซิตี้ มีจังหวะบล็อก สองถึงสาม ครั้ง แต่ด้วยสภาพร่างกายในวัย สามสิบหก ปี ไม่สามารถต้านทานการโหมกระหน่ำของเรือใบสีฟ้า สุดท้ายต้องถูกเปลี่ยนตัว วิกเตอร์ลินเดเลิฟ ห้าจุดห้า คะแนน เจองานสุดหินในการรับมือกับความเร็วและความคล่องตัวของฟิลโฟเดน โดยเฉพาะจังหวะที่เสียประตูตีเสมอ น่าจะวิ่งเข้าไปประกบให้ใกล้กว่านี้ ราฟาเอล วาราน หกจุดห้า คะแนน ยืนตำแหน่งได้ดีพยายามใช้ประสบการณ์ในการรับมือกับเกมรุกคู่แข่ง มีจังหวะตัดบอลหน้าประตู สองถึงสาม ครั้ง เดียโก้ ดาโล หก คะแนน สู้กับความเร็วของเชเรมี่โดกูได้ พยายามเล่นเกมรับอย่างมีสมาธิ ส่วนเรื่องเกมรุกไม่ต้องพูดถึง เพราะช่วยอะไรไม่ได้เลย กาซิเมโร่ หก คะแนน ครึ่งแรกคอยทำหน้าที่คุมจังหวะเกม หาพื้นที่ว่างเพื่อผ่านบอลให้แนวรุก ครึ่งหลังไม่มีบทบาทมากนัก สกอต แม็กโทมิเนย์ ห้า คะแนน แทบไม่ได้ช่วยอะไรในการเล่นเกมรุก งานส่วนใหญ่คือการเล่นเกมรับ ไม่มีคุณภาพที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เลย คอบบี้ไมนู หก คะแนน ทำหน้าที่ได้ดีในการวิ่งปิดพื้นที่ไม่ให้แมนซิตี้ได้ผ่านบอลง่ายๆ แย่งบอลกลับมาเร็วทำให้ทีมไม่โดนคู่อริร่วมเมืองไล่กดดัน บรูโน่ แฟร์นันด์ หกจุดห้า คะแนน เปิดฉากอย่างสวยหรูด้วยการแอสซิสต์ให้แรชฟอร์ดซัดประตูขึ้นนำ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้สร้างเกมรุกที่ถนัดเพราะต้องลงไปช่วยเกมรับเกือบทั้งเกม มาคัส แรชฟอร์ด หกจุดห้า คะแนน จบสกอร์สุดเฉียบคม ความเร็วสร้างปัญหาให้แนวรับแมนซิตี้ แต่จังหวะหลุดเดี่ยวน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เช่นเดียวกับจังหวะที่ได้ยิงหน้าปากประตูแต่ดันซัดวืด อเลฮันโด การ์นาโช ห้า คะแนน เงียบสนิทตลอดทั้งเกมสร้างโอกาสอันตรายไม่ได้เลย จังหวะที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือใช้ความเร็วไล่บอลในเขตโทษ แต่โดนเอเดซอนสกัดได้หวุดหวิด ตัวสำรองที่ได้ลงสนามวิลลี่ ความบาล่าแทนจอห์นนี่ อีแวนนาทีที่ หกสิบเก้า สี่ คะแนน โดนจับไปยืนแบ็คขวาซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งถนัด และเจองานสุดหินในการรับมือกับเควินเดอบรอย อันโตนี่แทนมาคัส แรชฟอร์ดนาทีที่ เจ็ดสิบห้า สี่ คะแนน ไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน โอมารี ฟอร์สันแทนอเลฮันโด การ์นาโชนาทีที่ แปดสิบสอง สี่ คะแนน สถานการณ์ไม่ต่างจากอันโตนี่เพราะไม่มีส่วนกับเกม โซเฟียน อัมราบัตแทนคอบบี้ไมนูนาทีที่ แปดสิบสอง สอง คะแนน นอกจากจะไม่สร้างประโยชน์แล้วยังครองบอลละหลวมในแดนตัวเอง จนนำไปสู่การเสียประตูที่สาม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ